ครับสำหรับบทที่ 6 นะครับ เราจะมาพูดถึงบอร์ดควบคุมที่เราจะใช้งานกันนะครับ ก็จะเป็นบอร์ดที่มีชื่อว่า Arduino นะครับ Uno ก็ได้นะครับ Pro Micro ได้หมดนะครับ แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้หุ่นยนต์ตัวนี้ทำอะไรนะครับ แล้วก็บอร์ดควบคุมเนี่ยไม่ได้มีแค่ Arduino เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างครับ บอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ อุปกรณ์ควบคุมที่เราจะใช้นะครับ ก็มีหลายบอร์ดนะครับ มีของ บริษัท Microchip นะครับ เป็นบอร์ด PIC นะครับ Z80 MCS51 นะครับ หรือ ของเรานะครับ AVR Arduino นะครับ ถูกพัฒนามาจาก AVR นะครับ เราก็จะใช้บอร์ด Arduino ในการเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์นะครับ ไมโครคอนโทรลเลอร์ที่ใช้นะครับ อย่าง Arduino นะครับ ที่เราใช้ก็จะมีพอร์ต เราต้องรู้จักพอร์ตก่อนนะครับ ในส่วนต่างๆนะครับ อย่างเช่นตัวแรกนะครับที่เราต้องรู้ก็คือ Connector USB นะครับ ก็จะเป็นตัวเสียบนะครับ USB ตรงนี้นะครับ เป็นสาย เสียบ สลับ USB เข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ ปุ่ม Reset นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Connector ต่างๆนะครับ ตัวนี้เราสามารถใช้ไฟ 6-12 โวลต์ได้นะครับ ใช้จากอะแดปเตอร์ก็ได้ ใช้ไฟจาก USB ก็ได้นะครับ แล้วก็มี pin นะครับ pin ต่างๆ อย่างเช่นตรงนี้ครับ มี pin 3 โวลต์ 5 โวลต์ ground นะครับ VIN นะครับ โวลต์ in นะครับ แล้วก็ Analog pin นะครับ Analog pin คืออะไร Analog pin คือตัว สัญญาณ Analog ที่เราจะใช้ในการอ่านนะครับ อ่านค่าสัญญาณ Analog นะครับ เราจะมาใช้ในดิจิตอลได้ไหม ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า Analog ถูกกำหนดให้มี A0 ถึง A5 นะครับ ในบอร์ดนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็มีชิปนะครับ เป็นตัวเก็บข้อมูล ซึ่งจะอยู่ตรงนี้นะครับ ชิปตรงนี้นะครับ ห้ามเราเอามือไป ลูบหรือว่าไปจับเล่นโดยเด็ดขาดนะครับ แม้กระทั่งชิปเล็กๆที่อยู่ข้างในบอร์ดนะครับ เพราะว่าเมื่อชิปพวกนี้นะครับ ก็จะมีพวกหน่วยความจำที่ ถูกป้อนไว้ในระดับหนึ่งนะครับอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราเอามือไปลูบอาจจะทำให้ลัดวงจรหรืออุปกรณ์ชำรุดเสียหายได้นะครับ ซอฟต์แวร์ที่อยู่ข้างในอาจจะเสียหายได้อย่างเช่นชิปเล็กๆขนาดนี้นะครับ ดังนั้นอย่าเอามือไปจับเล่นนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นพอร์ตที่เราจะเอาไปใช้งานแบบดิจิตอลนะครับ digital port อย่าง 0 กับ 1 เนี่ยเป็นTX กับ RX ของสัญญาณนะครับ ดังนั้นตัวนี้เป็น interrupt นะครับ ห้ามเราเอาไปใช้ในอุปกรณ์ Input เด็ดขาดนะครับ เพราะว่าเวลาเรา burn โปรแกรมถ้าหากว่ามีค่าความต้านทานที่ผิดเพี้ยนหรือว่าสัญญาณไม่เข้านะครับ เราก็จะ burn โปรแกรมไม่ได้ อันนี้คือเทคนิคนะครับในบอร์ดการใช้งานบอร์ดนี้นะครับโอเค ทีนี้บอร์ดนะครับก็จะไม่ได้มีแค่บอร์ดของ Arduino เท่านั้นก็จะมี PIC ของ Microchip หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับคล้ายๆกันนะครับหรือ MCS51 นะครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้คล้ายๆกันนะครับทีนี้เรามาพูดถึงของเราดีกว่าเนาะโปรแกรมที่ใช้เขียนนะครับก็จะเป็นโปรแกรม Arduino นะครับในส่วนของโปรแกรมหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับโอเคนี่คือในส่วนของบทที่6นะครับเรารู้จักบอร์ดกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในบทต่อไปบทที่7นะครับการเขียนโปรแกรมและก็การอัปโหลดโค้ดโปรแกรมนะครับ